สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ย้ายมาฝั่งมูลแล้วครับ สายบ่มีหมองเรียนครับ นี่ครับบรรยากาศมูลนะครับ น้ำมูลก็ลดลง ไปหลายเติบอยู่ครับ แต่ว่าที่มีตัวบ่รู้ครับ ครับเดี๋ยวลองเบิ่งก่อนครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอชมครับ มาที่หมานบ่ ครับผม เนี่ยตัวแรกมาแล้วครับ ตัวแรกมาแล้วปลามูลครับ นี่ครับ ตัวแรกใส่งามๆครับหมานหมานหมานเด้อเหมือนปูเอ้ย ใส่สวยๆมาแล้วครับใส่สวยๆมาแล้ว ครับ ใส่สวยครับใส่สวยตัวนี้ นะครับ เดี๋ยว ส่งผลงานครับ งานริมฝั่งมูลครับผม นะครับปลากินแป๊บเดียวนะครับ พอได้ต้มครับพอได้ต้มเดี๋ยวย้ายไม้ครับ ย้ายไม้ก่อนนะครับ